ไปจะไปไปเที่ยวกัน ไปจะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงาน ให้รางวัลกับหัวใจ เปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะ ที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อน ได้เวลาให้ใจพักได้เวลา
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ข่าวภูมิภาคประจำวันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ พบกับผมเช่นเคยหนุ่มหน้ามนคนเซาะกราวเมธีชิมจิ๋วครับ เริ่มต้นรายการวันนี้นะครับผมจะพาไปชมความสวยงามของน้ำตกที่จังหวัดพิษณุโลกที่ชื่อว่าน้ำตกไผ่สีทองชื่ออาจจะยังไม่คุ้นนะครับคุณผู้ชมเพราะเป็นน้ำตกแห่งใหม่ที่ชาวบ้านเพิ่งค้นพบท่ามกลางป่าเบญจพรรณและเตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ครับ มาน้ำตกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแห่งใหม่ของจังหวัดพิษณุโลกที่ชื่อว่าน้ำตกไผ่สีทองโดยชาวบ้านในพื้นที่เป็นผู้ค้นพบนะครับโดยน้ำตกไผ่สีทองไหลมาจากต้นน้ำสาขาทางธรรมชาติไหลลงลำลำน้ำเข็กมีจำนวนเก้าชั้นด้วยกันนะครับซึ่งแต่ละชั้นก็มีความสวยงามแตกต่างกันไปนะครับท่ามกลางธรรมชาติป่าเบญจพรรณนายคำเงินแก้วอินทิมผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามบ้านตอเรือตำบลวังนกแอ่นอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกบอกว่า ชาวบ้านตอเรือนะครับได้เตรียมพัฒนาเส้นทางเข้าน้ำตกไผ่สีทองส่วนเส้นทางนักท่องเที่ยวต้องใช้เส้นทางหลวงหมายเลขสิบสองสายพิษณุโลกลมสักเลี้ยวขวาเข้าถนนบ้านแก่งจูงนางบ้านรักไทยอำเภอเนินมะปรางประมาณสิบห้ากิโลเมตรนะครับก็จะพบโขดหินสูงประมาณสิบห้าเมตรและน้ำตกไหลเย็นฉ่ำเลยทีเดียวโดยนักท่องเที่ยวสามารถเดินเที่ยวชมน้ำตกทั้งเก้าชั้นในระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเดินชมได้อย่างปลอดภัยโดยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับจังหวัดพิษณุโลกจะเปิดตัวน้ำตกไผ่สีทองอย่างเป็นทางการเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติผสมผสานกับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนื่องจากบริเวณน้ำตกมีสวนเกษตรพืชผักผลไม้หลากหลายชนิดที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากและในอนาคตนะครับจะจัดให้มีการท่องเที่ยวแบบโฮมสเตย์และจะทำการศึกษาความเป็นไปได้ในการสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปีครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจไปเที่ยวชมน้ำตกไผ่สีทองก็สามารถไปเที่ยวชมได้นะครับซึ่งเขาจะเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครับ ช่วงนี้พาไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นที่เชียงคานจังหวัดเลยกันบ้างนะครับตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมาชมเมืองเก่าพร้อมกับสัมผัสอากาศหนาวเย็นจำนวนมากส่วนใครที่ต้องการไปฉลองปีใหม่ที่เชียงคานนะครับแนะนำว่าควรจองที่พักล่วงหน้าตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับเพราะที่พักเกือบเต็มหมดแล้วครับ บรรยากาศยามเช้าที่เชียงคานชมพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกับความหนาวเย็นในช่วงฤดูเหมันตะฤดูหรือฤดูหนาวนะครับเป็นบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศอยากไปสัมผัสและสูดอากาศที่บริสุทธิ์เลยนะครับเพื่อชาร์จพลังก่อนกลับเข้ามาทำงานใหม่โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง สิบสองจุดห้า องศาเซลเซียสส่วนภูกระดึงและภูเรือ สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียสครับโดยขณะนี้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติยังคงนิยมพาครอบครัวเดินทางมาท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อยอดฮิตของอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยจนทำให้บริเวณถนนคนเดินริมฝั่งแม่น้ำโขงระยะทางเดินเกือบ สอง กิโลเมตรมีนักท่องเที่ยวเดินเที่ยวชมสินค้าซื้อของฝากอาหารประจำถิ่น อย่างข้าวจี่กินร้อนๆนะครับเพื่อคลายความหนาวเย็นท่ามกลางตัวอาคารที่มีความเก่าแก่อายุกว่าร้อยปีเลยทีเดียวส่วนนักท่องเที่ยวที่ต้องการจองที่พักทั้งโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์และตามซอยถนนสายต่างๆในตัวเมืองเชียงคานนะครับที่มีอยู่จำนวนกว่าหลายพันห้องต้องบอกเลยครับว่ายากเหลือเกินตอนนี้เพราะที่พักแต่ละแห่งมีป้ายบอกว่าถูกจองเต็มเกือบหมดแล้วนะครับจนถึงปีใหม่นู่นแหละครับส่วนราคาค่าห้องก็มีให้เลือกหลายราคานะครับขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย หกร้อย และ เก้าร้อย บาทนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเป็นหมู่คณะควรที่จะจองล่วงหน้า จะได้ไม่ทำให้เสียความรู้สึกเมื่อเดินทางมาถึงแล้วไม่มีที่พักครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ต้องการจะเดินทางไปเที่ยวเชียงคานนะครับควรที่จะจองที่พักตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับเพราะ ที่พักแต่ละแห่งเขาปิดป้ายว่าจองเกือบเต็มหมดแล้วครับ จากเชียงคานจังหวัดเลยผมจะพาไปชมบรรยากาศยามเช้าที่ริมฝั่งโขงอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีกันบ้างนะครับตอนนี้ช่วงเช้าเช้าอากาศเย็นสบายแถมวิวทิวทัศน์ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะช่วงพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าริมฝั่งโขงช่วงพระอาทิตย์กำลังโผล่พ้นจากแนวของขุนเขาในฝั่งพื้นที่สปป.ลาวก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับจุดที่สามารถออกมายืนมองเห็นความสวยงามทางธรรมชาติแบบนี้ได้ก็อยู่ในพื้นที่บริเวณด้านหน้าของอุทยานผาแต้มเป็นที่ตั้งของสามหมู่บ้านนะครับคือบ้านกลุ่มบ้านตามุยบ้านท่าหลงและ ของตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขณะเดียวกันก็เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านริมฝั่งโขงที่ออกเรือหาปลากันตั้งแต่เช้า ทั้งลงเบ็ดและลอยข่ายขณะที่ชาวบ้านบางส่วนก็ออกมาจับจองพื้นที่ปลูกพืชริมตลิ่งแม่น้ำนะครับทั้งพืชผักสวนครัวและปลูกฝ้ายด้วยเนื่องจากช่วงนี้น้ำลดโดยพืชผักที่ปลูกริมตลิ่งน้ำโขงจะเจริญเติบโตโดยแทบจะไม่ต้องดูแลอะไรเลยนะครับเพราะช่วงที่น้ำขึ้นจะพัดเอาดินและปุ๋ยธรรมชาติมาสะสมไว้ฉะนั้นในช่วงหน้าหนาวนี้ใครที่ไปเที่ยวโขงเจียมผาเที่ยวผาแต้มนะครับก็แวะไปเที่ยวบ้านริมแม่น้ำโขงได้ครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชอบท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ชุมชนก็สามารถไปเที่ยวได้นะครับเพราะที่นั่นเขามีการปลูกพืชผักสวนครัวอย่างสวยงามริมฝั่งโขงขายเป็นรายได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ปิดท้ายรายการช่วงนี้นะครับเรายังคงอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานที่หลายจังหวัดเริ่มมีลมหนาวแล้วแม้จะยังไม่หนาวมากนะครับและคนยังไม่ได้รับผลกระทบมากนักแต่ว่าสำหรับกุ้งนะครับที่เกษตรกรเลี้ยงไว้บอกเลยว่ารับไม่ได้จริงๆอาจน็อกตายได้ช่วงนี้ผู้เลี้ยงกุ้งก็เลยต้องเร่งจับกุ้งขายครับ เจ้าของบ่อกุ้งในพื้นที่บ้านตูหมู่สี่ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับระดมคนงานเร่งจับกุ้งก้ามกรามที่เลี้ยงไว้ในบ่อเพื่อส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าคนกลางหลังสภาพอากาศเริ่มลดลงวันละสององศาเซลเซียสโดยกลางคืนจะมีอากาศหนาวนะครับขณะที่ช่วงกลางวันยังมีอากาศร้อนจัดอีกด้วยจึงเกรงว่ากุ้งกล้ามกรามที่เลี้ยงไว้จะน็อกตายก่อนเพราะสภาพเพราะปรับสภาพไม่ทันดังนั้นเพื่อลดความสูญเสียนะครับจึงต้องเร่งจับกุ้งจำหน่ายก่อนที่อากาศจะหนาวเย็นและทำให้กุ้งตายมากขึ้นโดยอุณหภูมิที่จังหวัดกาฬสินธุ์ในช่วงเช้าวันนี้วัดได้ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับนอกจากผู้เลี้ยงกุ้งแล้วจะประสบปัญหาเรื่องอากาศยังถูกพ่อค้าคนกลางปรับกดราคารับซื้ออีกด้วยนะครับโดยราคาซื้อกุ้งที่บ่ออยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยหกสิบ บาทแต่หากเป็นกุ้งที่น็อกตายนะครับราคาจะตกเหลือกิโลกรัมละแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นทำให้ชาวบ้านบางส่วนประสบปัญหาขาดทุนครับ ช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวให้ติดตามในข่าวภูมิภาคครับ
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีกรมประชาสัมพันธ์เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถณวัดบุษยบรรพตหรือวัดเขาต้นงิ้วตำบลหัวหินอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือร่วมทำบุญผ่านบัญชีกฐินกรมประชาสัมพันธ์เลขที่บัญชี ศูนย์ หก แปด ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ ธนาคารกรุงไทยสาขาย่อยกระทรวงการคลัง เริ่มถวายผ้ากฐินสามัคคีเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มารวมกันเป็นหนึ่ง หัวใจเดียวกัน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพื่อสร้างเศรษฐกิจที่เติบโต และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น We are ASEAN.
คูปองดิจิตอลทีวีกสทชมาแล้วครับ อุ๊บ คูปองครับ คูปองดิจิตอลทีวีมาแล้วครับ
วันนี้คูปองมูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท ใช้แลกกล่อง set-top box หรือเป็นส่วนลดซื้อทีวีดิจิตอลได้ที่ศูนย์จำหน่ายที่มีสัญลักษณ์โครงการ
อย่าลืมอ่านก่อนแล้วเตรียมเอกสารให้ครบนะครับ
แจกก่อนทางไปรษณีย์ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดแรก ดิจิตอลทีวีดูดีทุกบ้าน
กลับเข้าสู่ข่าวภูมิภาคนะครับจะอยู่กับผมหนุ่มหน้ามนคนเซาะกราวเมธีฉิมจิ๋วครับ ช่วงนี้มาติดตามการแก้ไขปัญหาช้างป่าบุกรุกพื้นที่ทำกินของชาวบ้านที่จังหวัดตราดนะครับโดยวันนี้ได้ทำพิธีเบิกไพรช้างบ้านเพื่อผลักดันให้ช้างป่ากลับเข้าไปยังป่าอุทยานแห่งชาติครับ หมอช้างจากจังหวัดสุรินทร์ประกอบพิธีเบิกไพรช้างบ้านจำนวนสามเชือกได้แก่พลายทองผาภูมิอายุสามสิบหกปีพลายสีทองอายุสิบหกปีและพลายศักดิ์ทองอายุแปดปีนะครับเพื่อผลักดันให้ช้างป่าอนุรักษ์กลับเข้าไปยังป่าในอุทยานแห่งชาติและบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่สร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าปฏิบัติหน้าที่ผลักดันช้างป่าด้วยนายพยัคฆ์พันธ์โพแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดบอกว่าการประกอบพิธีเบิกไพรนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาช้างป่าในพื้นที่ตำบลช้างทูนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดบริเวณรอยต่อป่าอุทยานเขาสุเทพอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับเนื่องจากช้างป่าได้บุกรุกพื้นที่เกษตรกรรมของชาวบ้านโดยทำลายพืชไร่พืชสวนของเกษตรกรและทำร้ายพระสงฆ์จนมรณภาพจึงได้ขอความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำช้างบ้านจำนวนสามเชือกนะครับเข้ามาดำเนินการเพื่อผลักดันให้ช้างป่าอนุรักษ์กลับเข้าไปป่ากลับเข้าไปยังป่าทั้งนี้จะใช้เวลาดำเนินการสามสิบวันพร้อมขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่ช่วยสอดส่องชี้ตำแหน่งช้างป่าหากพบเข้ามาในพื้นที่ทำกินของชาวบ้านอีกครับ พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่นะครับหากพบช้างป่าลงมากินพืชไร่ของท่านกรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับ ไปต่อกันที่จังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งจะมีการจัดงานสืบสานประเพณีไทยรามันบางขันหมากประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ โดยงานพิธีการเริ่มขึ้นที่วัดอัมพวันตำบลบางขันหมากอำเภอเมืองลพบุรีนะครับซึ่งคุณณภัทรสุวรรณประทีปรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้มาเป็นประธานพิธีเปิดงานโดยมีพี่น้องชาวรามันทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างพร้อมใจกันแต่งกายในชุดไทยรามันเสื้อผ้าพื้นถิ่นเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากนะครับหลังเสร็จสิ้นพิธีการแล้วก็มีการจัดขบวนชักพระรูปเหมือนหลวงปู่ทอกรักสุวรรณสาโรอดีตเจ้าวาดวัดอัมพวันซึ่งเป็นพระเถระที่เคร่งครัดต่อการปฏิบัติพระธรรมวินัยและมีประชาชนเคารพนับถือเป็นจำนวนมากโดยขบวนจะแห่ไปตามถนนในหมู่บ้านตำบลบางขันหมากเพื่อให้เยาวชนเด็กและประชาชนได้มีโอกาสสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตนะครับงานนี้จะจัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของชุมชนที่เป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นชาวมอญที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานรวมถึงเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารองค์ความรู้ทางวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ไทยรามันให้แพร่หลายและพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดโดยยังมีกิจกรรมอื่นๆเช่นการทำบุญตักบาตรพระร้อยนะครับการแข่งขันเรือพื้นบ้านการประกวดเรือสวยงามและการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยรามันด้วยครับ ยังมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจติดตามได้ใน สิบเอ็ด เด็ดทั่วไทยครับ
จังหวัดบุรีรัมย์ประชุมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งภาคเอกชนเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการประกวดวงโยธวาทิตโลกครั้งที่ห้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สามถึงหก ธันวาคมนี้ทางด้านที่พักสถานที่ฝึกซ้อมการดูแลด้านความปลอดภัยการจราจรและหน่วยแพทย์ฉุกเฉินรวมถึงการแนะนำแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดบุรีรัมย์โดยจะมีวงโยธวาทิตจากทั่วโลกเข้าร่วมกว่า สี่สิบ วง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครจัดพิธีมอบพันธุ์สัตว์ไก่ดำภูพานหมูดำภูพานน้ำเชื้อโคดำภูพานตามโครงการส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงสัตว์สามดำมหัศจรรย์แห่งศูนย์ภูพานให้แก่ศูนย์บริการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรด้านปศุสัตว์ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านดงยอหมู่ที่หกตำบลพังขว้างอำเภอเมืองสกลนครเพื่อนำไปขยายพันธุ์จำหน่ายให้แก่เครือข่ายต่อไป องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีจัดการประชุมเพื่อขับเคลื่อนโครงการเมืองพระชนกจักรีอุทัยน่าอยู่ด้านการท่องเที่ยวกำหนดแนวทางพัฒนาและฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวทางนิเวศในพื้นที่เกาะเทโพซึ่งอยู่ติดแม่น้ำสแกกรังและแม่น้ำเจ้าพระยาและมีบึงน้ำที่สวยงามคือบึงพระชนกหรือหนองผีเผาที่ได้รับการฟื้นฟูปรับปรุงทัศนียภาพจนสามารถส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวและยังเป็นแหล่งอนุรักษ์นกน้ำอีกด้วย จังหวัดฉะเชิงเทราจัดงานหอการค้าแฟร์ครั้งที่ แปด อร่อยได้ไร้แอลกอฮอล์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บริเวณสนามโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหารอำเภอเมืองฉะเชิงเทราระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม มีผู้ประกอบการโอท็อปสินค้าอุตสาหกรรม ร่วมออกร้านกว่า สองร้อย คูหา รวมทั้งจัดมหกรรมอาหารสะอาดรสชาติอร่อย ถูกหลักอนามัย โดยปีนี้มีการรณรงค์ไม่จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่ที่เป็นสาธารณะและในโรงเรียน รวมทั้งรณรงค์ไม่ใช้โฟมในการบรรจุอาหาร
คุณผู้ชมครับช่วงออกพรรษาปีนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดมุกดาหารมาแนะนำครับรับรองและรับประกันว่าคุ้มค่ากับการไปเยือนทั้งเที่ยวชิมช็อปและสูดอากาศ สดชื่นริมแม่น้ำโขงด้วยครับ ติดตามได้ในหนึ่งในภูธรครับ
ช่วงปลายฝนต้นหนาวหรือว่าช่วงเทศกาลออกพรรษาแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ภาคอีสานนะครับชื่อของเมืองมุกหรือว่าจังหวัดมุกดาหารก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่คุณผู้ชมต้องพลาดไม่ได้ครับสำหรับการท่องเที่ยวสไตล์ Family Trip วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดมุกดาหารครับก่อนที่จะไปเที่ยวกันนั้นเดี๋ยวเราไปเติมพลังกับอาหารเช้าสไตล์เวียดนามที่นี่กันก่อนเลยครับ
บริเวณห้าแยกเวียดนามซึ่งอยู่ปลายถนนพิทักษ์สันติราษฎร์ซึ่งเป็นย่านขายอาหารสารพัดแบบในสไตล์เวียดนามเพราะว่าคนแถวนี้ส่วนใหญ่เป็นลูกหลานเวียดนามขนานแท้ อาหารเช้าขึ้นชื่อของที่นี่รับรองได้ว่าต้องถูกใจคนชอบของร้อนเป็นที่สุดกับกาแฟโบราณที่กินกับขนมปังบาเกตใส่ไส้หรือไข่กระทะข้าวเปียกหรือก๋วยจั๊บยวนปากหม้อเวียดนามซึ่งแต่ละร้านมีคนมาอุดหนุนกันอย่างเนืองแน่น หลังจากอิ่มท้องก็เดินหน้าเข้าวัดทำบุญกันก่อนที่วัดศรีมงคลใต้ริมฝั่งโขงสักการะพระเจ้าองค์หลวงพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวมุกดาหารขอพรให้ออกพรรษานี้มีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัย หลังจากอิ่มท้องอิ่มบุญแล้วเดินออกมาจากหน้าวัดก็จะได้พบกับตลาดอินโดจีนก็ต้องเอาใจขาช็อปเดินออกกำลังกายช้อปปิ้งให้ได้เหงื่อกันเล็กน้อยไม่ว่าจะเป็นขนมขบเคี้ยวข้าวของเครื่องใช้ราคาย่อมเยามีวางขายตลอดริมโขงยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตร ซึ่งในช่วงนี้ผู้คนจะพลุกพล่านหน่อยเพราะเป็นช่วงเทศกาลออกพรรษาจะมีนักท่องเที่ยวชาวลาวข้ามฝั่งมาซื้อของเป็นจำนวนมาก เหนื่อยจากช้อปปิ้งนั่งพักบนรถออกนอกเมืองกันบ้างมุ่งหน้าสู่อำเภอว่านใหญ่ห่างจากอำเภอเมืองราวสี่สิบกิโลเมตรก็จะถึงวัดสองคอนเป็นวัดคาทอลิกมีความสวยงามและใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เคยได้รับรางวัลสถาปัตยกรรมดีเด่นจากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ ด้านในโบสถ์มีโลงแก้วบรรจุพระธาตุของนักบุญราศีทั้งเจ็ดซึ่งเปิดโอกาสให้คนเข้าไปสักการะได้ทุกวัน ห่างจากวัดสองคอนไปไม่ไกล ขอแวะเพิ่มพลังกับอาหารเรื่องชื่อลือชาของจังหวัดมุกดาหาร กับหมูหันหนังกรอบที่แก่งกระเบา พร้อมด้วยส้มตำรสเด็ด ลาบปลาต้มปลาแม่น้ำโขง แบบจัดเต็ม ต้องขอกระซิบดังๆเลยครับว่า แซบอีหลี อย่าบอกไผเด้อ อืม หลังจากอิ่มเอมกับบรรยากาศดีๆที่แก่งกระเบา ขอกลับเข้าเมืองอีกครั้งครับ มุ่งหน้าเข้าสู่แลนด์มาร์คของจังหวัดมุกดาหาร นั่นก็คือหอแก้วมุกดาหาร ที่อยู่เลยตัวเมืองออกไปทางทิศใต้ ลักษณะเป็นอาคารเก้าเหลี่ยม มีเจ็ดชั้น จัดแสดงประวัติเมืองมุกดาหาร ข้าวของเครื่องใช้ การดำรงชีวิตของชนเผ่าต่างๆ ที่สำคัญบริเวณชั้นหก สามารถชมวิวเมืองมุกดาหาร แม่น้ำโขง รวมถึงฝั่งลาวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งหอแก้วมุกดาหารเปิดทุกวันครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกา ค่าเข้าชมก็ไม่แพง เพียงคนละ สามสิบบาทเท่านั้นเอง ลงจากหอแก้ว ขับรถออกไปทางอำเภอดอนตาล ราว สิบเจ็ด กิโลเมตร มุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ ชมประติมากรรมหมู่หินถิ่นอีสาน อันวิจิตรพิสดารที่รังสรรค์จากธรรมชาติ เป็นกลุ่มหินวางทับซ้อนกันคล้ายกับเพิงผาที่กั้นแดดกั้นลมได้ ซึ่งในภาษาถิ่นเรียกว่าเทิบ จึงเป็นที่มาของคำว่าภูผาเทิบนั่นเองครับ ซึ่งบริเวณลานหินรอบๆ นักท่องเที่ยวจะได้ชมความงามของดอกไม้ป่าสีสันต่างๆ รับรองเลยครับว่าถูกใจได้เช็คอินอัพเฟซกันหลายภาพเลยทีเดียว ออกจากภูผาเทิบมุ่งหน้ากลับเข้าเมืองครับ ใกล้จะถึงที่พักก็ต้องขอแวะชมวิวเมืองมุกดาหารก่อนตะวันอัสดงที่ภูมโนรม เมื่ออยู่บนยอดเขาก็จะมองเห็นทิวทัศน์ของเมืองมุกดาหาร แม่น้ำโขง รวมถึงแขวงสวรรณเขตของสปป.ลาวอย่างเต็มตา นอกจากนี้ที่นี่ยังมีประติมากรรมภาพสามมิติที่นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยครับ เวลาเพียงหนึ่งวันกับการเที่ยวเมืองมุกดาหารในทริปสบายๆแบบนี้ ต้องบอกเลยครับว่าคุ้มสุดๆ ออกพรรษาปีนี้ถ้ายังไม่รู้ว่าจะพาคนที่เรารักไปเที่ยวที่ไหน ขอฝากเมืองมุก จังหวัดมุกดาหารไว้ในอ้อมใจ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ สุทธิมลัยทองถ่ายภาพ ปฏิพัฒน์เข็มทิศ ทีมข่าว เอ็น บี ที อุบลราชธานี รายงาน
ขอบคุณครับ คุณปฏิพัฒน์เข็มทิศนะครับ ผู้สื่อข่าวของเรา เมืองมุกดาหารก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าสนใจให้นักท่องเที่ยวได้ไปสัมผัสฤดูหนาวในช่วงเทศกาลที่ท่องเที่ยวที่จะถึงนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะ หรือมีคำแนะนำติชมรายการสามารถติดต่อเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ไปที่เพจข่าวภูมิภาคสทท และวันนี้เราจะลากันด้วยประชาชนชาวจังหวัดสมุทรปราการนะครับร่วมอัญเชิญผ้าแดงห่อองค์พระสมุทรเจดีย์ทำพิธีทักษิณวัตรรอบองค์พระสมุทรเจดีย์สามรอบนะครับก่อนส่งมอบให้กับผู้ประกอบพิธีนำขึ้นไปห่มบนหอระฆังขององค์พระสมุทรเจดีย์ซึ่งเป็นพิธีซึ่งพิธีดังกล่าวนะครับจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในแรมห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมหนุ่มหน้ามนคนเซาะคราวเมธีจิมจิ๋วพร้อมด้วยทีมงานข่าวภูมิภาคทุกท่านต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ทุกคนที่ติดตามรับชมรายการและพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งด